สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะหมิวก็จะมีผลิตภัณฑ์อาหารเสริมตัวหนึ่งนะคะ ที่หมิวได้ทดลองทานเองนะคะ แล้วก็มันเห็นผลดีจริงๆนะคะ นั่นก็คือผลิตภัณฑ์อาหารเสริมของ slamd ค่ะ ซึ่ง slamd นะคะมีสารสกัดจากสมุนไพรล้วนๆเลยนะคะ ไม่มีสารเคมีนะคะ ต้องขอบอกว่า slamd นะคะไม่ใช่ยาลดน้ำหนักนะคะ แต่ว่าเป็นอาหารเสริมนะคะที่ช่วยควบคุมน้ำหนักของเรา ช่วยเผาผลาญนะคะ เอ่อ ไขมันสะสมในร่างกายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตามต้นแขนต้นขาหรือว่าหน้าท้องนะคะ slamd ค่ะ มีอย.นะคะ แล้วก็ผ่านการรับรองจาก จี เอ็ม พี ด้วยนะคะ หนึ่งกระปุกนะคะก็มี สามสิบ แคปซูลนะคะ ต้องขอบอกว่า ทานแล้วดีจริงๆนะคะ ไม่ใจสั่นแล้วก็ไม่เบลอนะคะ ปกติหมิวเป็นคนที่กินจุกกินจิกนะคะ แบบกินขนม เอ่อ ทั้งวันอะไรเงี้ย แต่ว่าก็ตอนนี้ก็ไม่อ้วนนะคะ ยังรักษาหุ่นได้เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่ามีตัวช่วยดีๆอย่าง slamd นะคะ ถ้าสมมุติว่าใครสนใจนะคะ อ่า สอบถามนะคะ กันเข้ามาได้นะคะ ที่ Facebook ที่หมิวแท็กไว้นี่นะคะ ก็คือ slamd นะคะ ต้องขอบอกว่าเข้าไปสอบถามกันได้นะคะ ถึงสรรพคุณของ slamd ตัวนี้นะคะ อยากให้ทุกคนนะคะได้ลองทานนะคะ แล้วจะมีความสุขมากๆกับการรับประทานอาหารเลยทีเดียว